joker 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 เฮ้ย
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม Channel ไม่เยินยอรอช้านะคะ อารมณ์ค้างมากค่ะ ตั้งแต่แบทแมนเลโก้เข้าโรงหนังเนี่ย คือเราได้มีแกะเซอร์ไพรส์ไปก่อนนะคะ และนี่ก็คือสักขีพยานทั้ง 5 ตนจากการแกะคราวที่แล้ว <laughs> คือแกะมาเนี่ย ไม่มี harley quinn แบทแมนได้ฟุ้งฟิงแบทมาแล้วก็อยากได้ joker ซึ่งคราวก่อนที่แกะไปนะคะ คือตอนนั้นนะซอฟหยิบมาแบบหยิบดวงสุ่มๆขึ้นมาเลย ไม่ได้มีการหยิบแบบจับดูว่าข้างในน่าจะเป็นอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะซอฟจะมาแก้แค้นกับตัวเองค่ะ มาค่ะ ไปจับมาค่ะ เน้นว่าไปจับนะคะ เพราะว่าแบบไปนั่งอย่างเงี้ย ตัวอะไรเนาะตัวอะไรเนาะ <laughs> อย่างนี้อยู่นานมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในบรรดารอบนี้เนี่ยที่ซอฟตั้งใจไปจับมาเนี่ยมือซอฟจะดวงดีจับถูกจับเจอหรือเปล่า นอกจากจะมีซองเซอร์ไพรส์เลโก้แบทแมนแล้วเนี่ยวันนี้ค่ะซอฟจะมาแถมกับนี่เราจะมาต่อยานแบทแมนด้วยกันค่ะ นี่จะรีบไปไหนเนี่ย <laughs> มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ถุงแรกเลยค่ะ ชุมจะดึมจุมชุมชุมนี่ค่ะ เปิดมาเรียบร้อยนะคะ เรา speed กอด้วยความรวดเร็วนะคะ นี่มาแล้วนะคะ 1 2 3ชอตฮาเลลูยาฮาเลลูยาลูยาลูยาเปิดมาตัวแรกได้แบทแมนเลยเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอเวลต่อสิคะรออะไรอะชุบปึ๊บชุบปึ๊บชุบชุบ เอื้อเอื้อเอื้อ นี่ ทำไมแบทแมนมันแปลกๆ นี่มันแบทแมนร็อกค่ะทุกคน ไม่ใช่ร็อกอย่างนี้ อันนี้พี่แอดคาราบาว อันนี้ร็อกร็อกดูค่ะวิได้แบทแมนร็อก นี่เลยค่ะ มาอยู่ด้วยกันเลยแล้วกันนะคะ คู่กับแบทฟุ้งฟริงแบทนามาค่ะแฟรี่แบทคู่กับแบทแมนร็อกใบที่2ชุงนี่ค่ะ ตัดต่อด้วยความรวดเร็ว ตัดต่อหมายถึงตัดซองและมาต่อเนี่ยด้วยความรวดเร็วนะคะตัดนะคะตัดนะคะ harley quinn เน ปรี มาตามกันติดๆค่ะ เจ้านี่ก็คือ อันนี้คืออะไรอะแบทเกิลต่อเลยค่ะ ต่อด้วยความรวดเร็วจึ๊บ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  เต้ได้แล้วค่ะ ตัวที่2นะคะซอฟได้เป็นแบทเกิลเฮ้ย ถือว่ามือเรามีความสามารถอยู่นะ จับมาก็ยังเจอตัวที่แบบอยากได้ เอาละค่ะ ได้แบทเกิลตามมาติดๆนะคะ นี่ค่ะ <laughs> มีความอินสูงมาก ต่อมาค่ะ ต่อเนื่อง ชิบชิบอัลลาสปลาเฮ้ยเฮ้ยฮันนะใช่ไหมใช่ใช่ใช่ไหม joker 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 เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว ดีใจ มือฉัน ต่อไปนี้นะคะซอฟประกาศรับสมัครช่วยจับถุงเซอร์ไพรส์ให้ทางบ้าน เชื่อ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามือเราจะดวงดีขนาดนี้ เฮ้ย เราเจอแล้ว เราเจอ joker อาจารย์ joker จะดิงจะดิงนี่ในที่สุดเราก็ได้เจอ joker ค่ะ โอ้โหขอบคุณสวรรค์ ในที่สุดฝันก็เป็นจริงค่ะโอ้ยดีใจ ได้เจอ joker แล้วโอ้โหอารมณ์ค้างจากในหนังมาอะเจอ joker ค่ะ เจอ joker แล้วก็ยังขาด harley quinn ค่ะ เราต้องการควินค่ะ ควิน ควิน harley quinn ควิน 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 เอาค่ะ เอาแล้วนะหนึ่งสองสามชุด ตัวอะไรฮ่าฮ่าฮัลลาปูลาปูลา ทุกคนดูได้มันแล้ว นี่คือ harley quinn ใช่ไหมแล้วหัวหายไปหัวอยู่นี่ อุ้ยต่อด้วยความรวดเร็ว เป็นไปเลย นี่มีหมวกพยาบาลเล็กๆด้วย นี่มีหมวก แล้วก็ต้องมีถือป้ายนะคะ โอ้โหป้ายเนี่ยเขียนว่า Harley Quinn love Joker ด้วยเห็นไหมตัวเล็กๆ เล็กมากจริงๆ ไม่แน่ใจในกล้องจะเห็นไหมนะคะ Harley Quinn love Joker ค่ะ ถือเลยค่ะว้า ชึบได้แล้ว harley quinn ตามมาติดๆกับ joker โอ้โหสองคนนี้เคมีดีมาก ดีใจค่ะ รอบนี้เราแก้แค้นได้สำเร็จนะคะ แต่ที่เหลือจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ เอาละนะคะหนึ่งสองสามเอเชิญนะต่อเนื่องกันไปอ่ะโอ้โหปึ๊บปึ๊บเจนว้าว ได้อะไรน่ะ ลองต่อเลย ชึบชึบชึบนี่ได้แล้วเราได้เป็น Eraser Man นะคะ หัวดินสอหรือหัวยางลบ แต่ว่ายางลบหายอ๋อยางลบอยู่นี่ค่ะเชฮันนาเรียบร้อยแล้ว และเจ้านี่ก็คือ The Eraser Man ต่อมาชืบต่อเนื่องค่ะอาลาลาลาหวังใจจะได้ตัวอะไรอีก คือหวังเนี่ยได้มาแล้วนะ <laughs> ที่เหลือนี่ยังไม่รู้ได้ตัวอะไรนะหนึ่งสองสามฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าลาลา จริงปะเนี่ย <laughs> จึ๊บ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  harley quinn ตัวที่สองค่ะ โอ้โห บทจะได้ก็ได้มา2ตัวเลยนะคะงั้นยืนด้วยกันแล้วกันนะค่ะ เอานี่เลยค่ะ เป็นฮาเลม joker นะคะ มี harley quinn 2ตัว ดูต่อค่ะ มา โอ้โห จะได้ตัวอะไรอีก ตอนนี้สมใจแล้วค่ะ ถ้ามี harley quinn 2ตัวเนี่ยก็น่าจะมี joker อีกตัวหนึ่งไหม จะได้เป็นแบบคู่2คู่เลยนะคะ เอาละค่ะ ตัวต่อมาเจน ว้าว ได้เป็นอะไรอะต่อเลยจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเจอนี่ค่ะ ได้เป็นแบทแมน lobster นะคะ บ้านเขารวยใช่ไหมว้ายปูหลุด ปูหลุด เอาปูอะค่ะ ไม่ใช่ปูสิกุ้ง กุ้งหลุด แบทแมนคงต้องเอียงหลังนิดนึง <laughs> นี่ ได้เป็นแบทแมนพร้อมกับการเสิร์ฟกุ้ง lobster ค่ะ นี่ โอ้โห โชว์ความรวยไปอีกนะคะ สวยอะห่อสุดท้ายนี่ เราจะได้ตัวอะไร มาดูกันค่ะ ชึบหนึ่งสองสามอาจารย์ ได้ซ้ำมาอีกแล้วแบทเกิลนี่ค่ะตัวสุดท้ายเราแกะออกมาได้เป็นแบทเกิลเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นจะให้ยืนอยู่ข้างๆกันนะคะซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าการที่เรามีหลายๆตัวเนี่ยเริ่มมีไอเดียอะไรสนุกๆค่ะ ชืบนี่เลยค่ะพอเรามีหลายๆตัวเนี่ยเราสามารถดัดแปลงให้ joker ของเรามีปีกฟรุ้งฟริ้งได้ด้วย <laughs> น่ารักนี่แล้วนี่ยังมีอีกตั้งหลายตัวเลยนะซอว่าโอ้โหสลับกันมันเลยค่ะคราวนี้ <laughs> ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะเรายังมีวาบนี้เลยค่ะยานของแบทแมนค่ะเดี๋ยวเรามาลุยแกะและต่อกันดูเลยนี่ค่ะมาดูกันข้างในจะเป็นยังไง จับ เจนอุ้ยระวังชิ้นส่วนเต็มเลย ว้าวทั้งหมด80ชิ้นนะคะสำหรับการต่อยานแบทแมนนี่ ลิ้นพันกันแล้วนั่นแหละค่ะมีทั้งหมด80ชิ้นในการต่อยานให้กับแบทแมนแล้วมาลุยกันเลยค่ะ จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยค่ะให้ดูและนี่ก็คือหน้าตายานบินของแบทแมนนะคะประกอบด้วยจำนวนทั้งหมด80ชิ้นที่สำคัญดูนี่ปีกขยับได้ด้วยยอนี่ค่ะสามารถโลดแล่นได้นะคะและตอนนี้นะคะยานแบทแมนของเราก็พร้อมแล้วถึงเวลาเอาตัวละครทั้งหมดมาเล่นด้วยกันเลย ข้าคือแบทแมนร็อกและนี่ก็คือยานของข้าใครบอกนี่ยานของข้าและข้าคือฟรุงฟริงแบทและปีกข้าหายไปไหนน่ะ
ฮ่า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 นี่คือยานของข้าและข้าก็เอาปีเกมาด้วยฮ่าฮ่าฮ่า
จอมข้าคือฟาโรห์ และนี่คือยานอะไรกันไม่รู้ออกจากฉาก <laughs>
แบทเกิลจะต้องพิทักษ์ยานลำนี้ให้ได้ค่ะ
harley quinn ก็ไม่ยอมนะคะ
สู้กันไปเลยค่ะชงเชงอะชงเชงชงเชง
อ้าวเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เรายืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้มีใครหิวข้าวมื้อกลางวันไหมครับ ไม่มี โอเคครับ
ถึงเวลา robin มาช่วยแล้วสเปรย์ฉีดไล่ปลาฉลามข้ามีพร้อมเตไม่เห็นปลาฉลามสักตัวเลยยืนอยู่ด้วยตรงนี้แล้วกันนะ
จุ่ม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 เรามีบอดี้การ์ดบันนี่บอดี้การ์ดยืนเป็นกรรมการให้กับ harley quinn และแบทเกิร์ลอยู่ตรงนี้นะคะสรุปสุดท้ายแล้วผู้ที่งงที่สุดในปฐพีก็คือท่านฟาโรห์อะยืนตรงนี้แล้วกันนะคะท่าน <laughs> เย้เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะกับการตะลุยแกะซองเซอร์ไพรส์ Lego Batman The Movie ในที่สุดเราทำสำเร็จค่ะ ในที่สุดก็เจอ harley quinn harley quinn joker แบทแมนแบทแมนร็อกแบทเกิลอีก2ตัวโอ้โหรู้สึกมือเรามีความสามารถในการไปจับคลำจนเจอได้ทั้งหมดอย่างที่ต้องการนะคะยังไงก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจกับการแกะซองเซอร์ไพรส์ของซอฟและการต่อยานเลโก้แบทแมนของซอฟในครั้งนี้ก็อย่าลืมช่วยกั กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบใจถูกใจตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับคลิปหน้าซอฟจะเอาอะไรมารีวิวอีกอย่าลืมติดตามชมแล้วเจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟและตัวละครแบทแมนเลโก้ The Movie ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย นี่มันต้องอย่างนี้ อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน <laughs>